ฟอร์ดคุณนั่นนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Everest นะครับ Wildtrak แต่งเต็มระบบมีอะไรบ้างไปดูครับ กระจังหน้านะครับเป็น FORD ดำดำเงานะครับ พร้อมชุดแต่งนะครับเป็น Victor นะครับ วี ทู เลยนะครับ wrap สีเหมือนกันคันนี้นะครับเป็น wrap สีด้วยนะครับ เป็น wrap สีเทา Lamborghini นะครับพร้อมชุดครอบดำเงาด้วยนะครับ มาด้านล่างเลยครับล้อนะครับล้อเราใส่ล้อเป็นล้อ Wake วี เอฟ เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง นะครับรัดด้วยยาง Toyo อาร์ ที หล่อมากๆนะครับ พร้อมด้วยเบรก Mambo ยี่สิบ แซด นะครับจาน สี่ร้อยสี่สิบ นะครับเป็น high carbon นะครับช่วงล่างนะครับเป็น Profender นะครับ three way นะครับปรับได้ละเอียดมากๆเลยนะครับหล่อโคตรๆเลยนะครับด้านข้างนะครับก็จะใส่ชุดครอบนะครับพร้อมคิ้วกันศาสตร์เลย มาถึงลามมาถึงด้านหลังเลยนะครับ ด้านหลังนะครับก็ใส่เป็นชุดครอบเหมือนกัน นะครับ แล้วก็พร้อมไฟนะครับรมดำด้วยนะครับพร้อม ชุดวิกเตอร์ด้านหลังนะครับ ก็เก็บงานเนียบๆนะครับผมเป็นตัวสีเทาแลมโบนะครับ พร้อมกับสีดำเงาด้วยเช่นกัน นะครับ และทั้งหมดนี้อย่างที่บอกครับ ก็จัดให้ลูกค้าไปเลยนะครับ เป็น เอฟ ซี จังหวัดภูเก็ตของเรานะครับ เดี๋ยวลูกค้ากำลังจะเดินทางมารับ แล้วก็จะพาลูกคนลูกรักคนนี้กลับไปที่บ้านนั่นเองนะครับ สนใจก็ทักมาสอบถามได้เลยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ